วันนี้มาดูกิจกรรมเด็กๆทำอะไรกัน ตื่นแล้วก็กิน โมจิ โมจิ <laughs> เอาเงาเท้าลงไปด้วย กินอาหารละ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกัน นอนกับแม่ ทิลลี่ ทิลลี่ แล้วก็ โมเดล นอนกลมปุ๊กเป็นลูกหมูเลย โมเดล แม่มันนี่ดีขึ้นยัง ดีขึ้นแล้ว รอยเลือดหายแล้ว เด็กน้อยนี่นอนชอบนอนเบียดแม่เนาะ ตามแม่จังเลย โมจิกินเสร็จแล้วหาที่นอน นอน พ่ออ้วน พ่ออ้วนมาทำอะไรตรงนี้ พ่ออ้วนมาทำอะไรตรงนี้ หลังทีวี ดูสิ หลังทีวีมีใครอยู่ ตาแนว มองเห็นไหมเนี่ย อ๋อย มีกีวีอยู่ จ้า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  กีวีมันอยู่กับพ่ออ้วนนะ พลิกกล้องนิดนึง ไปไหนกันหมดละ ตะเด <laughs> มีตัง มีตังอยู่กับพ่ออ้วนเหรอ มีตังอยู่กับพ่ออ้วน มีตังทำอะไรอ่ะ แต่งหล่อลูก มีตังแต่งหล่อใช่ไหม แล้ว กีวี ไปหลบอยู่ข้างหลัง เดี๋ยว กีวีไปไหนแล้วลูก ป๊าป๊าหากีวีไม่เจอ ตุยตุยเล่นกล้องอ่ะ เล่นกล้องอ่ะ มีตังเล่นกล้องอ่ะ มีตังเล่นกล้อง <laughs> เอากีวีหาย เมื่อกี้ยังอยู่เลยกีวี โอ้เฮ้ย กีวีมาไวเกิน นี่มันนี่กิน นี่กีวีมาอยู่นี่แล้วแป๊บเดียว มานอนอ้วนอยู่ตรงนี้แหละ เด็กมาเลียป๊าป๊า มีตังเลียนี่จะเอาขนมใช่ไหม มีตังอยากกินขนมมีตังโอ้ยโอ้ยมีตังแทะ มีตังแทะป๊าป๊า แทะป๊าป๊าทำไมเนี่ย หนูไปที่แม่ไปที่แม่มีขนมให้กินมาอ่ะยืนขอยืนขอ ยืนขอ ป๊าก็ต้องให้สิใช่ไหม หนูอุตส่าห์ยืนขอแล้ว เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะลูกแป๊บนึงป๊าป๊าหยิบก่อน อ่ะยืนใหม่ยืนใหม่ มีตัง ไหนอะ ไหนอะไม่เข้ากล้องเลยลูก พ่ออ้วนจะเอาด้วยเหรอ ถ่ายลำบากแท้ ใครว่างมาเป็นผู้ช่วยถ่ายให้หน่อย เคี้ยวนานเคี้ยวนาน อ่ะ ยืนลูกยืนยืน ลูกชายใครน่ารักซะไม่มีอ่ะ เดี๋ยวสิ้นเดือนได้ไปอยู่กับแม่แล้วนะ ตอนนี้อยู่โรงเรียนประจำก่อน เอาด้วยไหมลูกลูกสาวเอาด้วยไหม ทิวลี่ ทิวลี่ มีทิวลี่มา เอาขอ หนูขออ่ะขออ่ะให้ หนูขอให้ ทิวลี่ ทิวลี่เอาไหมทิวลี่น้องเอาไหมอ่ะน้องยืนอ่ะน้องยืนเป็นไหม น้องยืนเป็นไหมลูกน้องยืนเป็นไหม ยืนหน่อยเลย วุ่นวายจังวุ่นวายจังเลย โมจิ โมจิยืนเป็นไหมโมจิโมจิหม่ำไหม หม่ำข้าวโพดไหมลูก ป๊าป๊าเพิ่งล้างห้องน้ำพวกหนูฉี่เหลืองกันอีกแล้ว อันนี้นี่พ่ออ้วนขอนี่พ่ออ้วนขออะไร พ่ออ้วนไม่ใช่กินนี่พ่ออ้วนอ่ะข้าวโพดอ่ะพ่ออ้วนไม่กินข้าวโพด พ่ออ้วนไม่ชอบ พ่ออ้วนถนัดกะเพรากับ โอ้ยป๊าป๊าถ่ายไม่ทัน อ่ะ ขอ หนูขอหนูต้องได้หนูขอหนูต้องได้หนูขอหนูต้องได้ ลูกฉันต้องได้กิน <laughs> อ่ะเจ้ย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  อุตส่าห์มาเลียอุตส่าห์มาเลีย ขอ ได้มีตังไปนี่ ลักษณะจะขี้อ้อนนะ แม่เขาเตรียมตัวไว้เลยขี้อ้อนนะ ข้าวโพดของโปรดหนู อ่ะพอแล้วลูกไปกินอย่างอื่นบ้าง ยืน ยืนขอยืนยืนกัน ยืนมีตัง มีตังยืน ยืนลูกยืนยืนเลย ยืนไหนยืนยังไง อ๋อ ไปแล้ว ไปแล้ว ชอบมานอนโต๊ะทำงานป๊าป๊า กินกินกินโมจิเอ้ยไม่ใช่โมเดล โอเค เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่มั่งสิดูตัวใหญ่มั่งสิ ตัวใหญ่ทำอะไรกัน โอ้โอ้ตื่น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  พี่ทอง พี่ทองเดซี่ เดซี่ เดซี่แต่งสวยค่ะ จ้า พวกหนูมีคิวออกมาตอนกลางคืนนะลูก ตอนกลางคืนตอนเด็กๆกลับเข้ากรงหมดละ พวกหนูได้ออกมานะ ไม่ใช่ห่วงฟัดเด็กๆห่วงไอ้ตัวใหญ่มันนี่แหละฟัด เออเอย <laughs> อร่อยกันเลยโอเค